สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้วันนี้จะพาออกเดินออกกำลังกายเพราะว่าอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับดูท่าฝนจะตกอยู่นะครับแบบนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะพาเดินออกกำลังกายกันหน่อยนะครับ เด็กหญิงใบบุญนะครับ ไป ดูหางชี้เลยไม่ต้องหางชี้เลยดูสิ ดูสิหางชี้เลย หางชี้ฟ้าไปเลย มันจะเลิกแล้ว เดินเที่ยวออกกำลังกายครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผมวันนี้ หญิงใบบุญก็ชอบครับชอบใจ มีทั้งพี่ขาวพี่ดำเดินตามหลัง ครับขาวนำหน้าไปเลยดำเดินข้างๆนะครับ พาออก กำลังกายนะครับ มาเฮ้ยมา มา นี่ครับออกจากแม่หางมามามาเฮ้ยมานะครับออกหางแม่มาแล้วครับตอนนี้ กล้าออกหางแม่มาไกลแล้วครับ แม่เหมยอยู่ข้างหลังครับแม่เหมยอยู่ข้างหลัง แม่เหมยอยู่นี่ ใบบุญอยู่นู่น เหมยมาแม่มามา นี่ครับ พาไปกินน้ำ พาเดินเล่นนะครับเดินเที่ยว ซึ่งเป็นเด็กที่ ขี้ซนมาก ซนมากๆนะครับ ดูครับดูครับ มาไปมามา มา มามา มามา กินน้ำแล้ว กินน้ำสะอีหิวน้ำ มา โอ้โหดูสิ พาแม่มาทานน้ำทับไหลเลยวันนี้ แล้วเนี่ยจ่าสมเนี่ยนะ เอา อืม ไอ้ทุกกล้องเลยสิ ดูครับ จะเล่นอย่างเดียวจะเล่นบอลกับแม่อย่างเดียว แม่ จับไว้ก่อนหยิบไว้ก่อนเดี๋ยวจะพาวิ่งนะ จะเอาบอลอย่างเดียวครับจะเอาลูกบอลอย่างเดียว มามา มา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  มา มาเลยมา มามา มามา มาเลยมา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อไปก่อนสิ เดี๋ยวพ่อวิ่งเราต้องวิ่งไปก่อนครับเดี๋ยวใบ-บุญจะวิ่งตาม งานนี้ เราต้องวิ่งไปตั้งหลักก่อน วิ่งไปตั้งหลักก่อน ไปแล้วมาแล้วโอ้ยหลอกล่อหลอกล่อ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ โอ้ยเหยียบขาระวังเหยียบขานะ ดูเรื่องหลบเลี่ยงหลบแม่หมวย แม่วันนี้ไปไปนู่นแล้วจะไปหากาลเกต ดูครับ ตอนนี้แม่เหมยยังไม่เห็นลูกนะครับยังมัวแต่กินอยู่กับเพลินอยู่การกินยังมัวเพลินในการกินอยู่ ใบ-บุญไปแล้ว ให้บุญไปแล้ว แม่ เอามาทางนี้ ดู มานี่แม่ไอ้กล้องไอ้กล้องเฉยๆมา ไหนแม่เหมยอู้มาครับสุดฤทธิ์สุดเวียงสุดฤทธิ์สุดเวียง สุดฤทธิ์สุดเวียงมาเลย สุดฤทธิ์สุดเวียง วิ่งคุมน้ำหนัก สุดฤทธิ์สุดเวียง ตามหาใบ-บุญแม่เหมยกินเพลินไปลืมไปลืมมาลูกลืมมาลูกไปไหนโอ้ยโอ้ยแม่เอาไม่อยู่ โอ้ยแม่หมวย สู้ใบ-บุญไม่ได้แล้วนี่ ไปเลยไปเลยตามไปเลยลูกบอลอ่ะ แม่หมวยว่างานนี้ลดหุ่นได้หลายกิโลเลยแหละ นะครับพาเดินเล่นออกกำลังกายครับบรรยากาศดีๆวันนี้ พาซ้อม วิ่ง ออกกำลังกายลดหุ่นนะครับ สร้าง ภูมิต้านทานตัวเอง คุมน้ำหนักด้วย มานี่ เป็นภาพความสุขตอนเย็นๆครับบรรยากาศของ ทีมงานควานช้างของเรานะครับผมหรือสวนช้างวังทองของเราครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เงยมา โอ้ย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 ดูดูโอ้ยโอ้ยโอ้ย ถูกอกถูกใจ กับบรรยากาศแบบนี้ ตีโค้งตีโค้ง ตีโค้ง ตีโค้งครับตีโค้ง ไหนไหนทำอะไร มีมีดินทรายเล่นมีสนามให้เล่นถูกใจซะเหลือเกิน ดูครับ ดูครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำอะไรดี โอ้ยนอนทับเหนื่อยแล้วเดินมาเหนื่อยขอนอนเล่นเถอะนอนเล่นเลยพ่อหนูนอนเถอะ หนูนอนแล้วหนูนอนแล้วโอ้ action action สวย action สวยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ดูสิดูสิ ดูสิ ธรรมดาซะที่ไหนล่ะ เนี่ยครับ เฮ้ย ครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนไปนู่นแล้ว เล่นอย่างเดียวครับลายนี้ไม่ต้องห่วง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ต่อมานี่มันจะไปตกไอ้เนี่ยมานี่ให้มันอยู่นี่ ไปนู่นไปไปไป ไป ไปเลยเดินเล่นออกกำลังกายอย่ากินอย่างเดียวมั้ย ดูสิทำอะไรใบบุญทำอะไร ดูสิดูสิ โอ้จะปีนต้นไม้เอ๋แหมมีจะปีนต้นไม้ด้วย ดูสิ ความซนความซนความฉลาด ไม่กล้าไปไกล ห่วงแม่เดี๋ยวนี้ เอาชุดมาให้ใส่ไปจะเตรียมตัว ไอแต่งชุดในวันเกิดเป็นยังไง วันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ท่านการติดตามรับชมครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับชมความน่ารักของยิงใบบุญครับดูไม่เหมือนครับทำอะไร ขอบคุณครับ